ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub ที่เราจะพาคุณเจาะลึกรถยนต์ รุ่นล่าสุด และน่าตื่นเต้นที่สุดบนท้องถนนวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ BMW M4 ปี สองพันยี่สิบหก สุดอลังการรถยนต์ที่ผสมผสานความหรูหรา สมรรถนะ และเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัวหากคุณเป็นคนรักรถห้ามพลาด เพราะนี่คือผลงานชิ้นเอกอย่างแท้จริง เริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอก BMW M4 ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่น สะดุดตา ในทุกมุมมองด้านหน้าที่ดุดันโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยว และเส้นสายแอโรไดนามิก ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง แต่หรูหราฝากระโปรงหน้าที่โฉบเฉี่ยว และซุ้มล้อที่โดดเด่นเน้นย้ำความสปอร์ตของรถขณะที่ด้านหลังโดดเด่น ด้วยท่อไอเสียแบบสี่ท่อ และสปอยเลอร์ในตัวที่ไม่เพียงแต่ดูสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มแรงกด ขณะขับขี่ ด้วยความเร็วสูง M สี่ มีให้เลือกหลากหลายสีสัน มอบความหรูหรา และพร้อมสำหรับการแข่งขันไปพร้อมๆกัน ภายในห้องโดยสารของ BMW M สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความหรูหราเข้ากับดีไซน์ ที่เน้นผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัวห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมทั้งเบาะหนังคาร์บอนไฟเบอร์ และไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ปรับแต่งได้เบาะนั่งทั้งนุ่มสบาย และรองรับสรีระออกแบบมาเพื่อให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นใจตลอดการขับขี่ที่เร้าใจ ระบบไฟเร็วล่าสุดของ BMW มา พร้อมกับหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ พร้อมระบบนำทางการเชื่อมต่อ และตัวเลือกความบันเทิง ที่ใช้งานง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ และระบบควบคุมสภาพอากาศขั้นสอง ปรุงช่วยให้มั่นใจได้ถึงความสะดวกสบาย ในทุกสภาพอากาศภายในห้องโดยสารกว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่สองคนขณะที่เบาะหลังเหมาะสำหรับผู้โดยสารเป็นครั้งคราว ในด้านสมรรถนะ BMW M สี่ ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่น อย่างแท้จริงใต้ ฝากระโปรงบรรจุเครื่องยนต์ หก สูบแถวเรียงเทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าสูงสุด และแรงบิดมหาศาลจับคู่กับระบบเกียร์ขั้นสูง และระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อนสี่ล้อ M สี่ สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าตื่นเต้น ระบบช่วงล่างแบบปรับได้และพวงมาลัยที่แม่นยำทำให้รถมีความคล่องตัวอย่างเหลือเชื่อเมื่อเข้าโค้งขณะที่เบรกสมรรถนะสูง ให้พลังการหยุดรถที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะอยู่บนถนนในเมืองหรือในสนาม มาแข่ง M สี่ ก็ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม มาให้มอบความตื่นเต้นทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง สุดท้ายนี้มาพูดถึงราคากันบ้าง BMW M สี่ ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นด้วยกลุ่มรถสปอร์ตหรูที่แข่งขันได้มีให้เลือกหลากหลายรุ่น และแพ็กเกจเสริมให้เลือกสรรตามความต้องการและงบประมาณที่แตกต่างกันแม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตที่ถูกที่สุด ในตลาดแต่สมรรถนะดีไซน์ และเทคโนโลยีของ M สี่ ก็คุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการใช้งานในชีวิตประจำวัน และสมรรถนะที่พร้อมสำหรับการแข่งขัน และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ BMW M สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ของเราตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น และภายในที่หรูหรา ไปจนถึงสมรรถนะอันน่าทึ่ง และราคาที่ยุติธรรมรถคันนี้คือเพชร เม็ดงาม ในตระกูล BMW หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิก Auto Vibes Hub และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์อัปเดตและข้อมูล เชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ล่าสุดของเรา